ผู้โดยสารโปรดทราบ
ไปส่งให้หน้าลิฟต์
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามห้าหนึ่ง ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีราชบุรี ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม
เราสามารถหนึ่งครับ
สถานีคลองตาคต สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ ขอขอบคุณค่ะ